ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร สำหรับหน้านี้ หรือว่าตอนนี้ เป็นตอนจบเรื่องบ้าน้ำมัน บ้าพระน้ำมัน แต่แล้วผมก็ยังไม่เลิกบ้า ถ้าพ้นเขตจากการบ้าน้ำมันแล้วผมจะบ้าต่อไปอีก รวมความว่าเมื่อถึงพ.ศ. 2524 ก็เป็นอันว่าเรื่องความบ้าของผมได้สลายตัวไปชั่วคราว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบังเอิญจริงๆทางเจ้าหน้าที่หรือว่าบริษัทที่เจาะหาแก๊สน้ำมัน ไปพบแก๊สพบน้ำมันเข้าตามที่พูดไว้ แต่ก็จงอย่านึกว่าผมเป็นผู้วิเศษ บันดาลให้ของทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏขึ้นไม่ใช่อย่างนั้น เป็นธรรมชาติต้องถือว่าเทวดาท่านดี และก็ต้องยอมรับนับถือความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านให้วิชาความรู้แล้วก็ช่วยผมพูดตรงตามความเป็นจริง เป็นนั้นว่าการกระทบกับอารมณ์ที่นำเรื่องนี้มาพูด ก็ขอบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณเณรและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโปรดทราบ ว่าการนินทาและสรรเสริญ จงอย่าถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ให้ถือจริยาที่เราประพฤติปฏิบัติเป็นสำคัญ ว่าการนินทาและสรรเสริญนี้ถ้าเราจะหลบมันก็หลบไม่พ้น ถ้าเราจะโกรธคนนินทาโกรธคนสรรเสริญมันก็โกรธหลบไม่พ้นอีก เราก็ต้องโกรธกันไม่หยุด ในเมื่อเราต้องโกรธไม่หยุด ความสุขจริงๆของจิตใจมันก็ไม่มี มันก็จะมีแต่ความวุ่นวายของใจไม่หยุดเหมือนกัน ฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณเณร ค่อยๆจำกัดความโกรธไว้อยู่ในขอบเขต อันดับแรกอย่าเพิ่งคิดว่าเราจะเลิกความโกรธได้ทันทีทันใด ให้ค่อยๆระงับความโกรธจำกัดความโกรธไว้ในขอบเขต อันดับแรกจำกัดความโกรธไว้ในขอบเขตของ สังโยชน์สาม สังโยชน์สามคือหนึ่งสกายทิฏฐิสองวิจิกิจฉาสามสีลัพพตปรามาส สังโยชน์สามรายการนี้ถ้าใครละได้เป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามี เป็นคำว่าสังโยชน์เป็นกิเลสเครื่องร้อยรัดทำใจให้วุ่นวายจากกิเลส ก็นั่นหมายความเราตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส วิธีจำกัดความโกรธเป็นยังไง ในสมัยที่เราเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลส เราไม่มีการจำกัดความโกรธได้เลย นั่นหมายความแทนที่เราจะกำจัดหรือจะว่าจำกัดให้มันน้อยลงอยู่ในขอบเขตความแคบๆเรากลับชอบทวีคูณความโกรธให้มากขึ้น เมื่อโกรธแล้วก็อยากจะขังความโกรธไว้นานๆแล้วหาทางจองล้างจองผลาญพิฆาตเข่นฆ่าคนอื่นที่เราโกรธ เนื้อแท้จริงๆผลมันไม่มีสำหรับเรา ถ้าเราคิดมันก็มีแต่ความกลุ้ม ถ้าเราไปทำร้ายเขาร้ายเขาจริงฆ่าเขาจริง เราก็จะเพิ่มความวุ่นวายของจิตมากขึ้นเพราะเป็นการก่อศัตรู เราก็ไม่มีความสุขคณะของเขาเองเขาไม่มีความสุข แทนที่คนที่เราโกรธจะตายแต่ผู้เดียว หรือเป็นศัตรูกับเราแต่ผู้เดียวเราก็จะเพิ่มศัตรูมากขึ้น การเพิ่มศัตรูมากขึ้นก็หมายว่าพวกของเขาหมู่ญาติพี่น้องของเขาคนที่รักเขาเขาก็ต้องโกรธเรา ต้องประกาศตนเป็นศัตรูกับเราอันนี้ไม่มีอะไรดีเลย วิธี จำกัดความโกรธไว้ในขอบเขตเล็กๆก็คือใช้อารมณ์ของพระโสดาบันก่อน ความจริงอารมณ์ของพระโสดาบันนี่ถ้าใครทรงไว้ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งหมด ขอทุกท่านได้โปรดจงอย่าคิดว่าเราเป็นพระโสดาบัน เรื่องมีความรู้สึกว่าเป็นผู้ทรงฌานก็ดี เป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาสีทาคานาคาอรหันต์ก็ดี จงอย่ามีความรู้สึกตามนั้น ถ้ามีความรู้สึกตามนั้นมันจะกลายเป็นมานะทิฏฐิ เพราะเรายังไม่หมดกิเลส ไปไปมามาเราก็จะถือตัว ว่าคนนี้ไม่มีการทรงฌานไม่มีฌานสมาบัติ คนนี้มีฌานสมาบัติแต่ย่อหย่อนกว่าเรา นี่ความเลวมันจะเกิดขึ้นกับใจ เป็นมานะ ถ้าเราไปปฏิบัติถือว่าประพฤติตามกฎในการละสังโยชน์ ถ้าคุมอารมณ์ละสังโยชน์ได้เราก็จะคิดต่อไปว่าผู้ทรงฌานโลกีสู้เราไม่ได้ เราเป็นพระอริยเจ้าอันนี้ก็เพิ่มความเร็วมากขึ้น ก็รวมความว่าจงอย่าคิดเลย ว่าเราได้ขั้นไหน เราทำอะไรได้ เป็นพระอริยะหรือเปล่าเป็นผู้ทรงฌานหรือเปล่าไม่ต้องคิด คิดอย่างเดียวคือว่ารักษาอารมณ์ใจให้เป็นสุข แล้วคิดไว้อย่างเดียวว่าอย่างน้อยที่สุดชาตินี้เราเกิดเป็นคน เราจะไม่ยอมลงอบายภูมิต่อไป สิ่งที่จะทำให้เราไม่ลงอบายภูมิก็คืออารมณ์ของพระโสดาบัน อารมณ์ของพระโสดาบันถ้าเราทรงไว้ได้ ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีสำหรับต่อเราไปกับเราต่อไปอีก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอบายภูมิรังเกียจ ที่ว่าอบายภูมิรังเกียจก็เพราะว่าเรามีความดีมาก เกินกว่าที่จะลงอบายภูมิ รวมความแล้วบาปกรรมเก่าๆที่เราทำไว้ตั้งแต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดีไม่สามารถจะนำเราลงอบายภูมิต่อไปอีก วิธีปฏิบัติทำยังไง วิธีปฏิบัติจริงๆก็คือว่าให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงและด้านสกายทิฏฐิ สกายทิฏฐินี่ตามหนังสือเรียน ท่านแปลว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา คำว่าร่างกายเนี่ยผมใช้แทนคำว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าจริงๆก็คือร่างกาย และขันธ์ห้าทั้งหมดที่มีห้าอย่างสิ่งที่มีความจำเป็นจริงๆก็คือรูป เพราะขันธ์ห้ามีรูปมีเวทนามีสัญญามีสังขารมีวิญญาณ สิ่งใดที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าสิ่งนั้นเรียกว่ารูป เวทนาได้ความเสวยอารมณ์สุขบ้างทุกข์บ้างไม่สุขบ้างไม่ทุกข์บ้าง สัญญาได้กับความจำ สังขารได้กับอารมณ์ที่ปรุงแต่งใจคืออารมณ์ที่เป็นกุศลใจก็สะอาดใจดี ถ้าอารมณ์ที่เป็นอกุศลเข้าครอบงำใจใจก็สกปรกใจเลว และวิญญาณได้แก่ความรู้สึกทางประสาท วิญญาณนี้ไม่ใช่จิตนะครับ วิญญาณกับจิตคนละดวงกันคนละอย่าง วิญญาณมีความรู้สึกอย่างเดียวไม่มีความคิด คืออารมณ์คิดไม่มี จิตแต่ก็มีอารมณ์คิดไม่ใช่วิญญาณนี่เข้าใจตามนี้ สำหรับที่หนังสือท่านเขียนไว้ ว่าการตัดสกายทิฏฐิต้องตัดเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราอันนี้เป็นอารมณ์พระอรหันต์ครับ ความจริงได้เขียนไว้สุดยอดถูก แต่ว่าคนที่ไม่เคยรู้เรื่องมาเลย ก็จะเข้าใจผิดคิดว่าคนอย่างเราไม่สามารถจะเป็นพระโสดาบันได้ ความจริงที่ได้เขียนไว้ทำไมตัดสูงสุดเป็นอรหันต์นั่นจะพูดถึงการตัดกิเลสกัน ตัดกิเลสเพื่อความเป็นอรหันต์ ตอนนี้เรามาตัดกันแค่จะเป็นพระโสดาบันและสกิทาคามี เป็นการจำกัดความโกรธไว้ในขอบเขต ก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ร่างกายนี้อยู่ไปตลอดไม่รอดแน่นอนต้องตายแน่ ก่อนจะตายเราไม่ยอมไปอบายภูมิเพราะเราเป็นคนแล้วนี่ เป็นคนแล้วกลับไปเป็นสัตว์นรกอีกเพราะว่าถอยหลังลงคลอง ไม่ใช่ถอยหลังก้าวคลองถอยหลังลงก้นคลองไปเลยจมดิ่ง ก็จะไต่เต้าขึ้นมาได้ถึงความเป็นมนุษย์อีกแสนกัปไม่มีโอกาส เราขาดทุนมากแล้วคุมอารมณ์ไว้ คือว่าจะไม่ยอมไปนรกเพราะยึดคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง หมายว่าค่อยดึงเราไว้ไม่ยอมให้หย่อนตัวลงนรก หลังจากนั้นรักษาศีลห้าบริสุทธิ์ คือไม่คิดจะฆ่าสัตว์ไม่คิดจะทำร้ายสัตว์และบุคคล ไม่ลักทรัพย์สมบัติของใครและก็ไม่คิดจะลักทรัพย์สมบัติของบุคคลใดบุคคลทางใดด้วย ลักก็ไม่ลักโกงก็ไม่โกง ไม่ยื้อไม่แย่งทุกอย่าง พอใจเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธรรม แล้วก็ไม่ยื้อแย่งคนรักของบุคคลอื่นความจริงคนรักคนเดียวก็เหลือแหล่แล้ว ประคับประคองก็ไม่หวัดไม่ไหวการประคองกันไม่สำคัญสำคัญเวลาหากินเวลานี้ ทรัพย์สินก็หาได้โดยฝืดเคืองมันยาก แค่คนรักคนเดียวต่างคนต่างรักกันก็พอใจรักมากดีมาก แม้ก็รักมากแต่บุคคลน้อยบุคคลคนเดียวเรารักให้มากแล้วก็มีความสุข นี่พูดกันว่าคนรักษาศีล และต่อไปก็เราก็พยายามพูดตามความเป็นจริง เรื่องพูดเนี่ยจะพูดเฉพาะตามความเป็นจริงไม่พูดบทอย่างเดียวก็ยังเป็นการสะเทือนใจกัน คือยังมีการกล่าวคำหยาบเป็นการยุยงส่งเสริมให้แตกร้าวกันพูดวาจาไร้ประโยชน์ ฉะนั้นก็เว้นเสียหมดเว้นคำพูดที่ไม่จริง เว้นคำพูดที่เป็นเครื่องเสียดแทงคือการกล่าวคำหยาบ ให้เขาสะเทือนใจเว้นจากการส่อเสียดยุยงส่งเสริมว่าแตกเล้ากันหรือนินทากัน และก็เว้นจากการพูดด้วยวาจาที่เหลวไหลและประโยชน์ พวกความวาจาทั้ง10 ประการถ้าเราใช้เป็นเครื่องสะเทือนใจมาก ดีไม่ดีก็ขัดใจกันโกรธกันแล้วก็งดมันเสียเลย ใช้แต่วาจาจริง วาจาไพเราะที่น่าฟัง วาจาสร้างสรรค์ความสามัคคีวาจาที่มีประโยชน์แค่นี้พอและต่อไปเราก็เว้นจากการดื่มสุราเมรัย เพราะสุราเมรัยเนี่ยมันมีแต่โทษประโยชน์ไม่มี ประโยชน์มันมีสำหรับคนเลวแต่บัณฑิตถือว่าเป็นโทษบัณฑิตหมายถึงคนรู้คนฉลาด แล้วก็มีกำลังใจว่าเฉพาะคิดว่าถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไร ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นมนุษย์เต็มด้วยความทุกข์มีความวุ่นวาย ตามที่กล่าวมาแล้ว เป็นเทวดาหรือพรหมมีความสุขจริงแต่มีความสุขไม่นาน ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องโดดป๋องลงมาใหม่ โดดมาค้างที่เมืองมนุษย์ก็ยังบุญตัวส่วนใหญ่ลงอเวจีไปเลย ฉะนั้นเราไม่ต้องการเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน นี่ผมก็เลยมาชวนท่านบ้าเรื่องนิพพานกันไปอีก เขาว่าบ้าเรื่องน้ำมันบ้าเรื่องวัตถุธาตุแล้วก็ไม่พอ มาบ้าเรื่องน้ำมันเพราะความจริงเรื่องน้ำมันก็พ้นบ้าไปแล้ว พอถือ 2524 เขาเจาะน้ำมันพบเราคงพ้นบ้า ที่เรามาจำกัดความโกรธ ถามว่าพระโสดาบันยังมีความโกรธไหม ก็ต้องตอบว่าพระโสดาบันยังมีความโกรธ แต่ว่าจำกัดความโกรธไว้ในวงแคบ คือพระโสดาบันโกรธจริงแต่ความรุนแรงน้อยเพราะเกรงอบายภูมิ อาจจะมีความโกรธพระโสดาบันขั้นต้น ความโกรธยังรุนแรงบ้าง แต่ว่าจิตคิดจะฆ่าคนคิดจะฆ่าสัตว์ไม่มี จำกัดไว้แค่โกรธไม่คิดถึงฆ่า ลดลงไปหน่อย ต่อไปนี่เป็นพระโสดาบันท่านขั้นสตตคตุง อย่างหยาบ พระโสดาบันขั้นโกลังโกลังโกละ อันนี้ความโกรธของพระโสดาบันพระโสดาบันขั้นนี้ก็มี รวมความขั้นไหนก็โกรธเท่านั้น แต่ความโกรธขั้นรุนแรง ที่คิดจะประหัตประหารไม่ถึงตายไม่มีมีเพียงความไม่ชอบใจมีมาก ยังมีอยู่แต่ว่าระงับสั้นเข้าคือหายเร็วเข้าให้อภัยเร็ว ต่อไปพระโสดาบันละเอียดที่เรียกว่าเอกพีชี เอกพีชีนี่ความโกรธความสะเทือนใจน้อยเต็มที จิตให้อภัยมากขึ้น รวมความเราจำกัดความโกรธไว้ในวงแคบๆตามระยะ อยู่ๆแล้วจะบอกฉันเลิกโกรธไอ้นี่มันไม่ได้ ต้องคิดว่าสามีภรรยากัน กว่าจะแต่งงานกันได้ก็ต้องใช้เวลา บางทีบางคนก็ใช้เวลามากๆแต่เวลาเลิกกันมันยากต้องใช้เวลามากหน่อย เพราะความรักมันผูกพันแน่นหนาเสร็จแล้วมันก็ความโกรธกับเราก็เหมือนกัน ความโกรธกับเราเป็นคบหาสมาคมกันนับอสงไขยกัปไม่ถ้วน ที่ว่าไม่ถ้วนก็ไม่รู้กี่อสงไขยกัป อยู่ๆก็จะผลักให้มันโดดไปเฉยๆไม่ได้มันต้องค่อยๆผ่อนทีละน้อย ถ้าเราจำกัดขอบเขตของความโกรธได้อย่างนี้ ก็รวมความอบายภูมิไม่มี ความสุขก็มีขึ้น ต่อไปเราก็จำกัดความโกรธให้ละเอียดลงไปอีกนิดหนึ่งขั้นสกิทาคามี ขั้นสกิทาคามีมีความรู้สึกในการตัดสังโยชน์เหมือนกัน แต่การให้อภัยมีเหตุมีผลมากขึ้นจิตใจก็มีความฉลาด มีปัญญามากขึ้นมีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ต้องการโกรธกับใคร มีอย่างเดียวต้องการความรักความเห็นใจความเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าที่ต้องโกรธก็เพราะว่ากิเลสบางอย่างเข้ามาแทรกแซงใจทำลายความดี ฉะนั้นคนที่ทำไม่ดีให้สะเทือนใจผู้อื่นบุคคลนั้นไม่มีเจตนาแท้แต่ว่าผีกิเลสมันเข้าสิงใจ มันเข้าบังคับใจเขาบุคคลนั้นเขาจึงทำให้เราไม่ชอบใจเราให้อภัยไปเลย แล้วคนนี้ทำผิดความชั่วพูดผิดพูดชั่วเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ อยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสบังคับ จัดเป็นอภัยทาน และก็มีพรหมวิหารสี่หนักขึ้น มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทิตาจิตอ่อนโยนไม่ฉานิสยาไข่ อุเบกขาความวางเฉยกระทบกระทั่งกับความไม่ชอบใจวาจาที่สะดุด อันดับแรกเอาเฉยเข้าไปสกัดไว้ก่อน สกัดไปนานๆเมื่อชินดีไม่ดีก็สลายตัวไปเลย ฉะนั้นอารมณ์ของพระอนาคามีอันดับแรกความโกรธยังหนักอยู่นิดหนึ่ง ยังมีความสะเทือนใจอยู่บ้างแต่ก็หายเร็วให้อภัยเร็ว หนักเข้าหนักเข้าพรหมวิหารสี่ครอบงำจัด มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ทรงตัวจริง โลกนี้เต็มไปด้วยความยุ่งยากความเดือดร้อนไม่มีความแน่นอน เราไม่ต้องการอบายภูมิไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกต้องการตนิพพานอย่างเดียว อารมณ์อย่างนี้หนาแน่นขึ้นความโกรธก็ค่อยสลายตัวหนักๆเข้า บางทีเขาว่ามาแรงแต่มีความรู้สึกเบายังไม่สะเทือน บางทีเขาด่าวันนี้อีก3 วันถึงนึกได้ว่าเขาด่า วันก่อนคิดว่าเป็นการพูดเล่นกันอันนี้เป็นอารมณ์ของอนาคามี และพระอนาขอโทษพระสกิทาคามี และพระสกิทาคามีที่ถ้าละเอียดถึงที่สุดใกล้อนาคามี จะไม่รู้สึกทั้งด้านความรัก และความโลภความโกรธความหลง อารมณ์ปกติไม่มีความรู้สึกเลย แต่ว่าความรู้สึกอย่างนี้จะมีขึ้นบางขณะคือเดือนหนึ่งนานๆครั้ง เวลาที่จิตสงบสงัดอารมณ์ความรักจะกระตุ้นขึ้นมานิดหนึ่ง อารมณ์ความไม่พอใจจะโผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ถูกตีกลับไปเลย อันนี้เป็นพระสกิทาคามีขั้นละเอียดขั้นที่จะถึงอนาคามี มาถึงตอนนี้แสดงว่าเราจำกัดวงขอบเขตของความโกรธได้ และก็สามารถทำลายกำลังของความโกรธให้เกือบไม่มีกำลังเลย พอถึงแค่นี้ก็พอใจ พอใจของผม ก็หมายความเรายังโกรธใครถามมาเราก็ยังโกรธ ในเมื่อเราไม่เป็นพระอนาคามีเพียงใดเรายังโกรธ แต่ก็ตอบเขาว่าฉันยังมีความโกรธ ฉันยังมีความโลภฉันยังมีความหลงฉันยังมีความรัก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ฉันไว้เก็บไว้ในขอบเขตในข้อแคบๆซึ่งมันดิ้นไม่ถนัดนักแต่อย่าไปกวนใจมัน แต่กวนมันหนักนะเข้าทำมาแหกข้อมันได้แต่มันยุ่งจัดบอกเขาอย่างนั้น กระดงความกำลังใจของเราจะทำถึงขั้นไหนก็ช่างอย่าไปหลงไหลใฝ่ฝันคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระโสดาสีทาคา กระดงความว่าโสดาสีทาคาสองอย่างกำจัดแค่กิเลสสามอย่างคือสกายทิฏฐิ ความรู้สึกว่าร่างกายมันจะไม่ตายเนี่ยเลิกคิดคิดว่ามันตายเสีย วิจิกิจฉาการสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เลิกสงสัย ใช้ปัญญานิดหน่อยพอ ศีลปตปรมาสรักษาฆราวาสรักษาศีลห้าครบถ้วน ภิกษุสามเณรรักษาศีล10ศีล227ให้ครบถ้วน เรื่องความการรักษาศีลรักษาจนกระทั่งชินไม่ต้องระวัง มีอารมณ์ชินในสิกขาบทต่างๆว่ามันเป็นของไม่หนักเป็นของธรรมดาที่เราทำได้แบบง่ายๆแค่นี้ความโกรธ มันก็จะค่อยๆสลายตัวไปมีกำลังเบา ผมยังจะไม่พูดว่ามันหมดไป ทั้งนี้เพราะอะไรว่าถ้าบอกว่าหมดถ้ามันโกรธขึ้นมามันจะสวยอย่าเผลอ เรื่องความว่าค่อยๆระงับค่อยๆกดใจถือว่าเป็นของธรรมดา ถ้าถูกด่าถูกว่าคิดว่าเราเกิดมาเพื่อชาวบ้านเขาด่าชาวบ้านเขาว่าชาวบ้านเขานินทาก็หมดเรื่อง เป็นว่าถ้าเราสามารถแบบไหนทำแบบนั้น แต่ที่ผมที่บ้ามาแล้ว ก็บังเอิญจริงๆพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านทรงตรัสถาม ท่านตนตรัสถามว่าข่าวออกไปเขาก็หาว่าผมบ้า เวลานั้นผมจะไปโกรธอะไรก็คนว่าผมบ้าเนี่ยเขาไม่ได้ว่าผมได้ยิน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่เขาว่าผมได้ยินผมจะโกรธหรือไม่โกรธไม่แน่ แต่ที่ข่าวที่มาเนี่ยพอว่าบ้าปุ๊บผมก็ยิ้มแล้ว ทำไมจึงยิ้ม เพราะผมก็มีเพื่อนบ้านะสิ ที่ว่ามีเพื่อนบ้าก็เพราะผมบ้าพูด ตามความรู้สึกที่คิดว่ามันเป็นอย่างนั้น นี่ว่ากันตอนไม่ถึงนะ ยังไม่พบน้ำมัน ที่ว่าผมเป็นเพื่อนบ้าเพราะข่าวนี้ออกไปคนก็บ้าต่อ คือบ้าด่าผม บ้านินทาผมทั้งได้วันเดือนปีมันยังไม่ถึง คนประเภทนี้เป็นคนไร้เหตุไร้ผล ว่าแต่คนมีเหตุมีผลแต่คนดีจริงๆเขาจะรับฟังไว้เฉยๆยังไม่เชื่อแล้วก็ยังไม่ปฏิเสธ เวลาที่พูดไปมันมีกำหนดเวลาว่าต้องพ.ศ. 2524 ฟ้าจะสาง ความจริงไอ้ฟ้าจะสางนี่ก็มีคนมาถามบ่อยๆว่าเมื่อไรจะสว่าง ตอนนี้เขาบ้าต่ออีกนิดหนึ่ง เอาอีกนิดเดียวนะ เฉพาะหน้าเกษตรหน้านี้ บ้าต่ออีกนิดหนึ่งว่า ต่อไปเมื่อปีพ.ศ. 2530 พระอาทิตย์จะเริ่มขึ้นจากขอบฟ้า อันนี้ก็เดาเองก็แล้วกัน อย่าลืมนะผมยังไม่พูดถึงเวลาเที่ยง ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นเหนือขอบฟ้าเมื่อไหร่ความสว่างก็มากขึ้น คนเห็นหน้ากันมากขึ้นไอ้ทรัพย์สินต่างๆที่มันอยู่ในแผ่นดิน เป็นทรัพยากรก็จะปรากฏหนาแน่นขึ้นคนก็จะเริ่มมีความสุข แต่ความสุขปีพ.ศ. 2530 ก็ต้องถือว่าเป็นความสุขอย่างมนุษย์อย่างคนธรรมดา ไม่ใช่ความสุขอย่างพระอริยเจ้า ความสุขที่อิงอมิตรมันไม่มีอะไรสุขจริง จริงๆแล้วมันก็เป็นเชื้อสายของความทุกข์แต่ว่าเราได้มาไปที่พอใจถือว่าเป็นความสุข นี่ต่อไปเบื้องหน้า ต่อไปเบื้องหน้าจะเป็นยังไงผมก็จะไม่พูดทิ้งไว้แค่นี้ก่อน บ้าไว้อีกนิดหนึ่ง ว่าพระอาทิตย์จะขึ้นเหนือขอบฟ้าต่อเมื่อพ.ศ. 2530 ต่อไปนี้ก็จะบ้าเรื่องอะไรต่อไป รวมความบ้าไว้เท่านั้นนิดดีไหม แล้วต่อไปวันหน้า <coughs> ถ้ามีโอกาสถ้านั่งพูดไม่ไหวแค่นอนพูดก็ไม่เป็นไร นี่ฟังไปดีที่แรกเสียงเริ่มใสๆนี่พอพักไปหน่อย มาก็เริ่มเคยอีกแล้ว อย่าลืมว่าช่วงนี้ยังเป็นวันที่ 22 กรกฎาคม 2527 เป็นตอนที่ 4 ที่เราพูดกันเรื่องบ้าๆแล้วต่อไปเบื้องหน้าจะบ้าเรื่องอะไรดี วันนี้บังเอิญมีข่าว เขาดูโทรทัศน์ดูข่าวทางโทรทัศน์กัน เขามาบอกว่าทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิต กำลังเจาะ หาความร้อนจากใต้ดิน ผมไม่ได้ดูกับเขาจะบอกขุดเจาะทางเชียงใหม่ ผมก็ดีใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความร้อนจากใต้ดินนี่มีมาก ในประเทศไทยที่มันจะเจาะได้แหล่งยาวที่สุด และก็มากเป็นแผลใหญ่ในใต้ดินที่ให้ความร้อน ถ้าเรานำขึ้นมาได้ไอ้เรื่องกระแสไฟฟ้าสบายมาก โรงงานต่างๆที่ใช้ไอน้ำก็สบายมาก แต่ว่าต้องยกไปในสถานที่ที่แผ่นดินมันแตกมันแยกอยู่ภายในและมีความร้อนสูงเจาะลงไปถึงประโยชน์ใหญ่มาก ถ้าถามว่าเจาะที่ไหนบ้าง ผมก็ไม่ต้องบ้าเรื่องนี้ ทางนี้ว่าทางราชการท่านมีความต้องการแล้ว และการพิสูจน์ความร้อนใต้ดินก็เป็นของไม่ยาก ความจริงแร่ยูเรเนียมชื่อว่าเป็นการค้นหาง่ายอยู่แล้ว มีเครื่องวัดเป็นเครื่องวัดพิสูจน์เป็นเครื่องตรวจง่ายๆแต่ว่าความร้อนใต้ดินยิ่งง่ายกว่าแร่ยูเรเนียมอีก ฉะนั้นทางองค์ ไฟฟ้าฝ่ายผลิตของประเทศไทย เริ่มทำแล้วก็เริ่มมีเครื่องมือ ผมว่าในการต่อไปไม่ช้าแรงงาน กระแสแรงงานที่ใช้กับเครื่องจักร จะไม่ต้องใช้กระแสน้ำ กระแสน้ำก็ยังต้องใช้อยู่ก็ดี เป็นการเรียกว่าเป็นผลได้ผลไม่จาก การลงทุนน้อย ต่อไปถ้าได้ความร้อนจากใต้ดินอีกจะมีประโยชน์ใหญ่ เป็นว่าในการต่อไปผมก็คงจะบ้าเรื่องนี้สักนิดหนึ่ง เพราะว่าไอ้เรื่องความร้อนใต้ดินผมทราบได้ยังไง มันเป็นเหตุเนื่องจากจะไปอเมริกา ไปพักที่ฮาวายแล้วดร.ปริญญา ดร.ปริญญานุตาไลนี่เธอเป็นด็อกเตอร์ฝ่ายธรณีวิทยา เธอพานั่งเช่ารถเก๋งพาไปเที่ยวในรอบเกาะฮาวายก็ปรากฏคุยกันเรื่องนี้ แต่เมื่อเกิดความสงสัยก็มาเหตุการณ์ก็ปรากฏ ผมก็มีอะไรอยู่นิดหนึ่ง ถ้าไม่กระทบผมก็ไม่อยากรู้ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งหมด ถ้าเรื่องใดกระทบเข้าก็อยากรู้ตรงนั้น กระทบเมื่อไรรู้วันนั้นไม่กระทบไม่รู้เพราะอะไรเพราะขี้เกียจรู้ รู้ไปก็แค่นั้นไม่รู้แค่นั้นรู้ไปเพราะแก่ไม่รู้ก็แก่มันใกล้ตาย สัญญาณบอกเวลาจบแล้วมาหมดแล้วนี่ครับสัญญาณสองเครื่องบอกมาแล้วว่าหมดเวลาจ้ะ ผมก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี